เอาจริงดิ แม่งเหอะโคตรโหดเลยนะเนี่ย ล่อให้มอนตกน้ำตายได้ปะ เออแม่งตกน้ำไม่ตายด้วยเฮียมอนแม่งพัฒนาแล้ว ไม่ปกติเมื่อก่อนมอนตกน้ำจะตายอ๋อมันไม่จมไง มันไม่ถึงกับจม อ่าเอ้ยไอตัวนี้มันติดอยู่ในนี้แล้วปะมันขึ้นไม่ได้แล้วปะทั้งนั้นอ่ะอ้าวมึงโดนกูแหละ มึงติดอยู่ในนี้แล้วกูเอาเล่นลูกน้องมึงได้แล้วแหละมาดิ
静かに
โดน
にいざないましょう。
ฮ่าฮ่า ตกน้ำโอ้โหเยี่ยจีเนียสแต่เอาชนะก่อนค่อยโม้ชนะก่อนชนะให้ได้ก่อนค่อยโม้โอเคปะ ค่อยโม้เลยค่อยโม้เลย ยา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 โดน one hit โดน one hit ยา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 
芽生えの
genius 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 ระวังระวังระวัง โอเค โอเคออกก่อน เออไอ้เหี้ยสุด ชนะก่อนค่อยโม้โอเคปะ ชนะก่อนนะ เออหนีอะดิหนีอะดิหนีหนีไปไหนหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนโอ้ยเกียจะตายแรง
深淵で泳ぎなさい。
จะหนีไปไหนฮะจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนนาย
受け取りなさい。海の
นายจะหนีไปไหน มา
深海にいざないましょう。
เออ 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 เออเฮ้ยอย่าลนอย่าลนอย่าลน เออ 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 อย่าหนีอย่าหนี
カゴの中の鳥は誰？
เออ มา ระวังระวัง เออมาดิ
してあげる。
ระวังระวังระวังอย่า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 อยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้เกินอย่าอยู่ใกล้เกิน เฮ้ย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 เชี่ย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  บึ้ม ระวังระวังเดี๋ยวโดน one hit เดี๋ยวโดน one hit เออ
深海にいざないましょう。
นั่นแหละนั่นแหละ
毒よ。
นิดเดียวนิดเดียว
深淵を飲み込みなさい。
นานละ นานละเออ
深淵で泳ぎなさい。
ไป ไปไปจิ้ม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  จิ้มจิ้ม นั่นแหละมึงโดนกูแหละไอ้ตัด ตายยัง ตายยัง ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่ง มาดิวะไอ้เชี่ยมึงเจอเหลี่ยมกูนี่ มึงเจอเหลี่ยมกูนี่ เออเดี๋ยวอย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ปล่อยไว้ก่อนเอาตัวเล็กก่อน นี่แน่ปรืด เออหนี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 มีคนหนีมีคนหนีมีคนหนีเหรอครับ หนีการจับกุมหรอ หนีการจับกุมหรอ โดนกูไอ้ตัดเออ เล่นตัวก็โหดแต่พลาดไปหน่อยนะ เออ มา
皆そこへ。
เออ
深海にいざないましょう。
โคตรชอบเลยว่ะ เหลี่ยมมอน
楽しいわ。深淵任せて。
ได้เวลาตายของเจ้าแล้ว ปลดล็อก achievement ด้วยเป็นไง นี่ไง ระวังนะระวังนะอย่าอยู่ใกล้ไปนะ โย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 เดี๋ยวตกน้ำ
あとは任せたよ。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาขนาดนี้แล้ว มาขนาดนี้แล้วเป้า
楽しいわ。深海に
มาขนาดนี้แล้วเป้าเฮ้ย เอ้ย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 
必要ある。
หลังอย่ายุ่งหลังอย่าพึ่งหลังอย่าพึ่ง
深淵で泳ぎなさい。
หลังใจเย็นหลังใจเย็นข้างหลังใจเย็น
深海にいた高まく安
นี่แน่ พงมิติเดี๋ยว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 
何を実は。
เออไอ้เหี้ยเดี๋ยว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  ไอ้เชี่ยเดี๋ยวกูติดอะไรเอาล่ะเหลือแค่มึงละเพื่อน
もうどこにも逃げられないわ。
เหลือแค่มึงละเพื่อน นี่ <laughs> อย่าระวังผมผมกำลังคิดอยู่แล้วว่าเออแม่งเอาตัวปืนมายิงดีปะวะไอ้เหี้ยไม่ต้องก็ได้แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้จะล้มแล้วมันจะล้มแล้วจะล้มแล้วจะล้มแล้วโอ้โอ้โอ้แรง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  โดนปะโอ้โหแม่งไม่โดน
深淵で泳ぎ、毒よ。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น
深淵を飲み込みなさい。あ、
เออหูแรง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 ชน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 
すごいじゃない。深淵で泳ぎなさい。
ชนเติมเลือดชนชนฮิวไปก่อนฮิวไปก่อนฮิวก่อน
深海にいざないましょう。
เออเออจะล้มกี่โมงคนเนี้ย
すごいじゃない。
อันติไปเอ้ยเรียกมอน จะล้มยังจะล้มยังจะล้มยัง
深淵で泳ぎなさい。
กลัวมากเลยอ่ะกลัววันฮิตมากเลยตอนเนี้ย เอาเป็นอีกน้องอีกตัวหนึ่งก่อน หมุนติ้ว เออแผลนี้ได้สวยล้มแล้ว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 ล้มยังยังไม่ล้มไม่ใช่แล้วกูติดติดอะไร เฮ้ย โอ้ยแม่งสภาพเดียวกับมอนเลย รับรู้ความรู้สึกเลยรู้เลยว่ามันเป็นยังไงล้ม ไอ้เหี้ยตีไม่ได้เฮ้ยอยา โอ
深海にいざないましょう。
้เดี๋ยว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 เออนี่มันต้องคนนี้มันต้องคนนี้มันต้องคนนี้ปะมันต้องคนนี้ปะเล่นในน้ำได้ไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วเอ้ยตัวเดี๋ยวน้องมีว่ายน้ำเร็วด้วยเหรอ เดี๋ยว <laughs> แล้วว่ายน้ำเร็วจัด นึกถึงน้องโมนาในเกนชินเลยว่ะ
一緒に泳ぎましょう。
แบบเนี้ย
大抵の時。
โอเคใจเย็นใจเย็น นิ่งไว้นิ่งไว้นิดเดียวนิดเดียว มันทำอะไร มันเล่นอะไร มันเล่นอะไร เอ้า ไอ้เชี่ยเอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหโคตรเชี่ยเลยอันนี้แม่ง ไม่มีใครแม่งก็แพ้ทางน้ำหมดแม้กระทั่งเราแต่ยกเว้นคนนี้แต่ยกเว้นคนนี้นะเดี๋ยว เฮ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ยนิดเดียวโอ้คือแม่งอยู่ในน้ำมันตียากด้วยโอ้ยนิดเดียวอ่ะ โอ้ยเหนื่อยว่ะเฮีย เฮ้ยแผนดีอยู่นะ ไม่แต่สุดท้ายคือมันอยู่ในน้ำเราก็ตียากเหมือนกันอะ มันต้องเล่นตัวปืนอะไอ้เหี้ยแล้วผมไม่มีตัวปืนเลย ผมไม่มีตัวปืนที่เป็น ดี พี เอส ในทีมเลย เฮ้ยผ่านแล้วเหรอ เฮ้ยเท่ากับว่าตอนนี้เหลือมันตัวเดียวปะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยได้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 อย่างนี้ได้ใช่ป่าวว่าเฮียทำไมมันเลือดเต็มอ่ะอ๋อคือเลือดเท่าหนึ่งของมันใช่ไหมก็คือเมื่อกี้มันเลือลืมเอ่อรวมเลือดลูกน้องด้วยใช่ปะอ่าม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 าได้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  สู้สู้สู้ สู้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  สู้สู้สู้เลยไม่ต้องเล่นในน้ำแล้วมาตรงนี้เลย ไอ้เหี้ยแม่งจะเดินลงน้ำอีกแล้วเนี่ย เดินลงน้ำอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่แม่งเล่นเป็น ไม่ใส่ตัวบัฟในทีมเลย
任せて。
โอ้ยมันไปเล่นในน้ำอีกแล้ว โอ้โหเหี้ยเชี่ยแรงเกิน
烈火のきらめき。
แรงเกินพี่ โอ้แล้วมันก็รีใหม่ถ้าเราแพ้มันก็รีใหม่อย่างนี้เรื่อยๆอ่ะ โอ้โคตรเชี่ยเลยอ่ะ แม่งเอ้ยงั้นอ่ะตอดตอดไปตอดตอดไปนวดนวดไปนวดนวดไป นวดนวดไปนะนวดนวดไปนี่โอ้ยโคตรชอบเลยอ่ะ เพิ่งรู้ว่าเออน้องแบบเล่นในน้ำได้โคตรผิวอ่ะ เนี่ยแหละไอ้เหี้ย ข้อดีเลย
あ、すごいじゃない。
เวอร์ลีน่าไอ้น้องตะเล็ก
受け取りなさい。
โคตรชอบน้องน้อง
ささやきを。
น้องแม่งกับคุณเล่นในน้ำคือโคตรดีอ่ะ อ๋อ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 
深淵で泳ぎなさい。
ดูดิโอ้โหนี่แหละ นี่แหละตัวพี่เกม ตัวพี่เกมโอ้โหพอเปลี่ยนอีกตัวกูจบเลย ไอ้เหี้ยนี้ไม่ได้อันนี้เล่นไม่ได้เลยไอ้น้องนี่เล่นไม่ได้เลย เอออันนี้พอเล่นได้อยู่นะ โอ้ยเล่นไม่ได้แล้ว เล่นไม่ได้แล้วฮะ
にも逃げられないよ。
เออ กดอันติใส่พอจบเลย
深淵で泳ぎな。
โอ้ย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  อู้ นวดไปนวดไปนวดไป ไม่อยากรีแล้ว
楽しいわ。
จริงมีตัวปืนสักตัวหนึ่งเอามายิงนี่จบนี่สบายไปแล้วเนี่ย เออผมไม่มีปืนที่เป็น ดี พี เอส เลยนะครับไม่ได้ทำนะครับ ไม่ชอบ เพิ่งจะมาชอบก็ไอตัวน้ำแข็งอะคือเท่ดีมากเลยตัวน้ำแข็ง โอ้ เดี๋ยว เออมาดิวะยังไงอะ ยังไงอะ ยังไง ยังเงา ยังไง ยังไงอันติในน้ำ ปื้มเดี๋ยวมันโล่เหรอ ไอ้โกง ระวังตายนะเราระวังนะระวังนะ โอ้โหโคตรผิว ในน้ำโคตรผิวสมแล้วที่เป็นแมงกะพรุนสมแล้วจริงๆ สมราคาจัด
深海に誘いましょう。
จังหวะนี้ สมราคาเกินเดี๋ยวโอ้โหแล้วดูว่ายน้ำโอ้โหโคตรสุด
深海に溢れ出
สุด สุดจัดเดี๋ยว อ้าว
再生の時。
มันยังไงดิคนนี้มันยังไงดิ ยังไงดินี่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 ลบ
絡み取る。
โอเค ติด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  ติดติด
ここだね。
เออตุ้มโดนหกหมื่นสวยครับ ลุกขึ้นก่อนอ้าว เดี๋ยว เมื่อกี้ขึ้นว่าน้องจมน้ำอ๋อ stamina หมดแล้วว่ายน้ำไม่ได้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอก่อนรอก่อน กูเล่นอะไรอยู่เนี่ย
深淵で泳ぎます。
ใครเขาเล่นกันอย่างนี้บ้าง
深淵で
ใครเขาเล่นกันอย่างนี้ฮะ โอ้โห โอ้นิดเดียวจะล้มแล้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 วโอเคล้ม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 ยังล้ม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 ละ
深淵で泳ぎなさい。
เตลมีหน้าหมดเตลมีหน้าหมด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยเชียแม่งโคตรเหนื่อยเลยนะจริงปะ เชี่ย ไม่ใครก็ใครอ่ะ มันต้องได้รู้กันวันนี้อ่ะ
深淵で泳ぎ
หรือฉันควรจะไปพักเลยดี เฮ้ย
感じ。
โอ้ยดีนะเรามีโอ้โหเหี้ยแล้วถอย โอ้โหแล้วถอยไปนู่นเลยคุณลูกค้า แป๊บนึงแป๊บนึง อะไร อะไรอะไร อะไรอะไร ฟันอะไร ฟันอะไรครับพี่ พี่ฟันอะไรครับ
受け取りな
หืมมันยังไง มันยังไง ยังไงดี มา นวดกูนวดด้วยปะเออแมงกะพรุนนี่แหละมาดิแมงกะพรุนคือ mvp อ่ะเอา mvp ไปเลย โคตรสุด เล่นโคตรดีเล่นในน้ำได้ดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้มาดิโอ้โห ที่สุดแล้วไอ้เชี่ยเดี๋ยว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  เกือบมอง
烈火のきらめき。
มัวแต่อวย มัวแต่อวยมัวแต่อวย เออ เอ้า
いい感じ。
มามาเดี๋ยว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  นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอันตี
もうどこにも逃げられないよ。
บึ้มอืมสามหมื่นเก้านิดเดียวนิดเดียว หมุนติ้ว เออเอ้ยเอ้าไอ้เอ้ยหมุนติ้วแม่งโดน damage เดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย แป๊บนึงนะ อ่ะเอาตัวเลือดเยอะเล่นก่อนเอาตัวเลือดเยอะเข้าก่อน นิดเดียว นิดเดียวอีหนู โอ้โหไม่ได้เลย โอเคไม่เป็นไร นิดเดียวนิดเดียวเอ้ยควายเอ้ยมึงโดนกูเล่นแบบนี้ไปดิ แต่เหนื่อยมากเลยจริงนะใคร ผมว่าวิธีที่ดีกว่านี้มีเยอะเฮ้ยธาตุมืด แต่ว่ามันเป็นตัวธาตุแสงปะวะ
もらっといたら？
<laughs> มีใครใช้วิธีนี้ผ่านแบบผมปะวะ ไม่รู้แหละแต่ผ่านแล้วเออจบจบไป โคตรเหนื่อยเลย นะครับ โอ้โห สุดๆอ่ะ เรียบร้อย <laughs> จบ ครบ แม่งเออ สุดเนาะเออมันก็เขาเรียกว่า มันสนุกก็สนุกนะเหนื่อยก็เหนื่อยนะครับลุ้นก็ลุ้นนั่นแหละ เชี่ยแต่ว่าน้องแมงกะพรุนเล่นในน้ำโคตรมันเลยว่ะเฮีย เจอมอนน้ำนี่อร่อยเลย คือแบบโอ้โหแม่งเล่นในน้ำได้คนเดียวเลยปะเป็นเป็นเป็นตัวละครตัวเดียวตอนนี้ที่เล่นในน้ำได้ปะวะ
死に溢れ出す。
โคตรดีอ่ะดูดิ แม่ง
逃げ場などない。
เนี่ยคนอื่นก็คือยังไงก็ต้องจมแต่ คือคนนี้คือไม่คือไม่เป็นไรเลยอ่ะดูดิ
真相にいざないましょう。
เฮียแล้วเล่นในน้ำคือมันดูดูดีมากเลยอ่ะ โอ้โห โคตรสุด โคตรดี เออมันมันต้องแบบนี้อยู่ละ โอ้โหเราว่ายน้ำแบบ ว่ายน้ำไวด้วย โอ้โห สมราคาจัด อันนี้แค่แบบไม่ต้องอะไรนะแค่แบบเล่นในน้ำได้นี่ก็ ก็สุดแล้วนะ เออนะครับโอเค ไปพักแล้ว ไอ้เหี้ยโอ้ยปวดนิ้วไปหมด วันนี้ขอบคุณนะครับผมที่มาเออโอ้ยมือสั่นไปหมดเลยอะอะไรวะ ขอบคุณนะครับสำหรับการกดติดตามกดไลค์ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะครับอืมโอเคไว้เจอกันใหม่ stream หน้ากับ Wuthering Waves นะครับผม เจอกันนะครับทุกคน ป๊าบุยป๊าบุย ฝันดีครับ